ลักษณะเส้นผมของลูกค้าจะมีเส้นเป็นเส้นมันๆทิ้งตัวแล้วก็มีน้ำหนักทำให้ผมของลูกค้าดูลีบแบนค่ะ ลูกค้าบอกว่าลูกค้าเคยไปดัดมาได้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ดัดแล้วลอนอยู่ได้ประมาณแค่สี่ชั่วโมงลอนก็คลายหายหมด พอลูกค้าเห็นผลงานของที่ร้านแล้วก็เลยมาทดลองดัดกับที่ร้านค่ะ เส้นผมลักษณะแบบนี้นะคะ ช่างบอกเลยค่ะว่าต้องให้เวลา กับช่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นผมที่เป็นลักษณะแบบขึ้นลอนยากค่ะ ขึ้นลอนยากแล้วเวลาที่ได้ลอนแล้วผมก็จะคลายตัวง่ายด้วยค่ะ หลังจากที่เจี๊ยบเช็คสภาพผมให้กับลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็พาลูกค้าไปสระแล้วก็ปรับสภาพก่อนการดัดค่ะ แล้วหลังจากนั้นเจี๊ยบก็จะมาขึ้นทรงใหม่ให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าทรงเดิมของลูกค้าคือไล่ layer มาค่อนข้างที่จะต่ำ ถ้าผมลักษณะนี้ไล่ layer ต่ำเกินไป ก็จะทำให้ เห็นลอนได้ไม่ชัดเจนนะคะ เวลาที่ดัดออกมาแล้วค่ะ แต่งทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจี๊ยบก็จะมาเริ่มขั้นตอนของการม้วนแกนนะคะสำหรับเคสนี้ค่ะเจี๊ยบก็จะใช้แกนขนาด สองจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดแปด นะคะ จะใช้สลับกันค่ะ น้ำยาที่เจี๊ยบเลือกใช้เจี๊ยบก็จะใช้เป็นสูตรซ้ำเชื้อของ L'Oreal นะคะสำหรับเคสนี้ค่ะ ในการเลือกสูตรน้ำยานะคะ ในแต่ละเคสจะไม่ตายตัวค่ะ จะขึ้นอยู่กับสภาพผมของลูกค้าของแต่ละคนเลยนะคะ ตรงนี้เราต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งค่ะ ในการม้วนแกนนะคะ ถ้าเราอยากให้ได้ลอนผมที่ชัดเจนนะคะ ก็คือหวีให้เรียบค่ะ แล้วก็ดึงให้ตึง ดึงให้ตึงจนสุดปลายผมเลยนะคะ แล้วก็ม้วนให้แน่นค่ะ ลอนที่ได้ค่ะ ก็จะเป็นลอน S ที่ชัดเจนค่ะ ม้วนแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่น้ำยานะคะ ในการหยอดน้ำยาค่ะ พยายามหยอดน้ำยาให้ชุ่มๆนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำยาซึมเข้าทุกเส้นผมของลูกค้าค่ะ เวลาที่เราดัดออกมาตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ในตอนการใส่น้ำยาค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลุมหมวกด้วยนะคะ ในการที่เราใช้หมวกคลุมอะค่ะ ตรงนี้จะช่วยให้ผมหยิกเร็วขึ้นนะคะ ในแต่ละเคสการใช้เวลาทิ้งน้ำยาดัดเอาไว้จะไม่เท่ากันค่ะก็แล้วแต่สภาพผมของแต่ลูกค้านะคะ หลังจากที่ทิ้งเวลาน้ำยาดัดเอาไว้ครบแล้วอะค่ะ ก็จะมาเช็คลอนก่อนนะคะ ให้แกะแกนค่ะ แล้วก็ดึงดึงผมให้ตึงแล้วก็สะบัดสะบัด ถ้าลอนผมเด้งนั่นแปลว่าได้ลอนแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็พาลูกค้ามาล้างน้ำยาดัดออกก่อนนะคะ เจี๊ยบจะล้างน้ำยาดัดออกก่อน ก่อนที่จะมาใส่ตัวน้ำยาล็อกลอนตัวที่สองนะคะ ก่อนที่จะใส่น้ำยาล็อกลอนค่ะ ให้ซับผมให้หมาดก่อน แล้วค่อยใส่ค่ะ ใส่น้ำยาดัดล็อกลอนจะทิ้งเวลาเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มาแกะแกนออกให้กับลูกค้าค่ะ แกะแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาลูกค้าไปสระแล้วก็ปรับสภาพหลังการดัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มขั้นตอนของการเซตทรงค่ะ ในทุกๆเคสนะคะ เจี๊ยบก็จะ บอกวิธีแล้วก็แนะนำวิธีการเซตทรงให้กับลูกค้าค่ะสำหรับงานดัดเย็นค่อนข้างที่จะเป็นการเซตทรงที่ยากนิดนึงค่ะ แต่ถ้าลูกค้าเข้าใจวิธีการเซตแล้วอ่ะก็จะไม่ยากค่ะ ตัวเซตทรงที่จะให้ได้ลอนสวยๆนะคะสำหรับเจี๊ยบเจี๊ยบก็จะใช้เป็นเซรั่มเคคริสตัลค่ะ ตัวนี้ใส่แล้วผมจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ทำให้ลอนผมนุ่มด้วยค่ะ ในการที่ลูกค้ากลับไปเซตเองที่บ้านนะคะ ถ้าผมของลูกค้าหนาค่ะ ก็สามารถใช้กิ๊บแบ่งครึ่งก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวเซรั่มค่ะ ใส่ให้ทั่วๆค่ะ ใส่แล้วก็หวีวีวีนะคะ หวีเพื่อให้เซรั่มซึมเข้าทุกเส้นผมค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็กำกระชับลอนอีกรอบนึง แล้วลูกค้าก็สามารถปล่อยให้แห้งเองได้เลยนะคะ ในงานดัดเย็นนะคะ หวีได้ตอนเปียกค่ะ แห้งแล้วห้ามหวีนะคะ ถ้าแห้งแล้วหวีลอนผมจะฟูกระจายค่ะ ไม่สวย ดัดเสร็จแล้วลูกค้าถูกอกถูกใจกับลอนผมมากๆเลย ลูกค้าบอกว่าลอนแบบนี้ละค่ะ คือลอนที่ลูกค้าต้องการ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ